สวัสดีครับวันนี้ผมไม่บันเทิงก็บรรลัยครับ <laughs> ช่วงนี้หายไปนานเลยครับไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่า ทำรถด้วยครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูรถนี่ นี่ครับรถก็ รถทำ แถวบ้านครับก็ทยอยซ่อมเอาไปครับก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาครับมีงานที่บ้านด้วยแต่วันนี้ผมว่างพอดีครับแล้วผมจะพามาดูคิตตันครับวัยรุ่นนอกกระแสผมบอกเลยว่า คันนี้ก็จะสภาพใหม่เกือบทั้งคันครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยหล่อๆครับ นี่เลยครับนี่ นี่ครับเดิมๆตอนแรกมาเดิมๆเดิมสนิทเลยครับอันนี้ก็ ทำสีทำอะไรก็เป็นงานสี สอง คี ครับอันนี้ก็ ทำสีอะไรก็ทำโครงทำเครื่องก็จบอยู่กับผมเลยครับนี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันหาแสงแล้วนี่ นี่ครับอันนี้ก็ เบิกใหม่เกือบหมดครับแต่มีพวกดุมพวกพวกดุมนี่ทำสีเอาครับนี่อันนี้ผมก็
Okay.
ยิงสายแล้วก็ทำสีครับนี่อันนี้เป็นสี สอง คี ครับแลกเกอร์ สอง คี ครับ นี่ถ้ามองจริงๆนะครับมันเอาก่อเงาครับเจ้าของบอกว่าอยากได้เงาเงาอ่ะผมก็เลยจัดไปเลยเป็นสี สอง คี ครับนี่ นะครับพวกโค้งอะไรก็ สอง คี เลยครับนี่นี่ สอง คี ทั้งคันครับนี่ อันนี้ก็ ถังน้ำมันก็ สอง คี ครับทุกอย่างเป็นสี สอง คี ทั้งคันเลยครับนี่ ผมก็ก่อนทำสีก็คือว่าเราก็ต้อง ลอกสีก่อนครับถ้าอยากให้สีมันออกมาเนียนนะครับลอกสีปุ๊บแล้วเราก็ยิงสายเก็บผิวอะครับแล้วเราก็ คอยมาพ่นสีครับแล้วมันจะออกมาเนียนคันนี้ก็ผมทำอย่างที่ผมว่านะครับนี่ น็อตเป็นพวกน็อตลีดครับนี่ไล่น็อตลีด นี่ครับ ชุดอันนี้ก็ เอาเป็นเจ้าของอยากได้เป็นทรงตลอครับทรงเดิมครับนี่ นี่อยากได้เดิมๆไฟไฟเบอร์ก็ซื้อใหม่ครับ ส่วน นี่ครับกันโต๊ะก็รอยซื้อมาใหม่แล้วครับแต่ว่า รอยเดิมๆเขาออกมาครับนี่อันนี้ผมก็ต้องตัดออกแล้วก็ทำที่ยึดใหม่ครับเพราะว่า ผมอยากให้มันแบบว่าถอดเข่าถอดออกได้ครับไม่ใช่ว่าออกติดมาแบบนี้ครับแต่รถเก่าก็ อย่างว่าแหละครับมันรถมันหลายปีแล้วครับแต่เจ้าของคันนี้ก็เก็บใหม่เกือบทั้งคันครับนี่ นี่ผมให้ดูเลยครับนี่ นี่ครับอันนี้โช้คก็เป็นโช้คพอดครับ ใส่โช้คพอดแล้วเจอปัญหา ตรงนึงครับ พวกคิตตันนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยมีใครค่อยเล่นกันแล้วแหละครับ นี่ครับ ติด นะครับไฟเบอร์ไฟเบอร์มันจะติดโช้คครับแล้วแต่เนี้ยไฟเบอร์มันเข้าไปตัวนี้ครับนะ อันนี้ผมก็เลยว่าจะเดี๋ยวผมจะ ปาดปาดเป็นรูปโช้คเลยครับเอาแบบเก็บให้เนียนๆนะครับนี่แล้วก็จะได้ใส่ไฟเบอร์ประกบได้ครับนี่ นี่ครับไฟเบอร์ก็ ใหม่ทั้งคันครับแต่เป็นของเทียมครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นสีดำนี่ครับพวกกันโต๊ะพวก พักเท้าครับตะแกรงใหม่ครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมคัดสีตะแกรงครับแล้วก็ ทำสีครับนี่ อันนี้ก็เหลือเดี๋ยวคัดสีแล้วก็ทำสีครับส่วนชิ้นดำอันนี้คอนโซลกลางเจ้าของบอกอยากได้แบบ สีนี่ครับนี่มันจะออกเป็น เทาๆครับเนี่ยเทาๆดำดำเทาหรือเปล่าครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจคือกันครับนี่ นี่ครับสีประมาณนี้ ก็เลยเจ้าของบอกว่างบหมดแล้วครับคันนี้ก็หมดไปโอ้ เป็นหมื่นแล้วครับ <laughs> หมื่นกว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะโปะสีคัดสีทำทำอันเดิมเอาครับเพราะว่ามันไม่มีแตกครับนี่ ครับมันมันยังดีอยู่ก็เดี๋ยวใช้ ของเดิมไปก่อนครับ
Okay.
จะได้ประหยัดต้นทุนด้วยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสี สองเค ครับเอยสีซามูไรครับนี่ แล้วก็พวก ส่วนเครื่องนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องลูก ห้าเจ็ดครับคาบูเดิม เอาแค่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับฟิตใหม่นะครับฟิตใหม่ให้มันขี่สนุกกว่าเก่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่อง อืม นี่ครับอันนี้เครื่องก็ รอยผมผ่าล่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ออกไปให้ดูครับ นี่ครับเครื่อง นี่ครับอันนี้เครื่องก็ ผ่าล่างล่างใหม่หมดเลยครับนี่แล้วก็แข้งเป็นแข้งอันนี้ก็ผมยิงสายครับนี่ครับ คลิปก็ขาวแต่เนี่ยมันเปื้อนน้ำมันเครื่องครับมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยขาวนะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวรอ ขึ้นเครื่องประกอบก่อน เสร็จแล้วครับเครื่อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสื้อครับนี่อันนี้เสื้อลูก อันนี้ก็เป็นเสื้อลูกห้าห้าหกครับน่าจะห้าหกครับนี่ลูกไซส์สองร้อย นี่ครับ นี่เจ้าของบอกเอาแค่พอขี้มันมันพอครับก็ คาบูเดิมครับนี่อันนี้ก็รอยเปิดพอด แยงเสื้อแล้วครับอันนี้ก็เสื้อก็ส่งไปทำก็ช่างกีดครับนี่ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยว มารอประกอบครับเดี๋ยวผมว่าผมจะจัดสภาพให้มันซิดก่อนครับเดี๋ยวผมให้ดูฝา นี่นี่ฝาฝา แล้วก็พวก แผ่นคัดคัดสามก้อนอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับในเครื่องเพราะว่ากระเทือนผ้ามาล้างแล้วก็ผมก็เปลี่ยนใหม่หมด ส่วนเดี๋ยวผมพาไปดูสีฝาเครื่องก็ผมทำเสร็จแล้วครับ แต่ ล้อขึ้นคันนี้ก็น็อตลีดเกือบเกือบทั้งคันครับนี่ นี่ครับงานฝาเครื่องอันนี้ฝุ่นจับครับเงาเหมือนกันครับนี่ นี่ครับ เงาช้ำๆเลยครับสวยครับ นี่ครับตู้ที่ว่าผมใช้ยิงทราย เนี่ยครับ <laughs> ก็พอใช้ได้ครับไว้เก็บผิวยิงทรายแล้วก็พ่นสีครับเพราะว่ามันงานมันจะได้ออกมา เนียนๆหน่อยครับนี่ นี่ครับก็กันสายออกครับ นี่ส่วนพวกเครื่องพวกอะไรนี่ก็ คันนี้ก็ทำสีเหมือนกันครับทำสีดุมครับนี่ เดี๋ยวถ้ายังไงน่ะ ผมน่ะ จะมาอัพให้ดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอชมคันนี้ผมน่ะอยากได้ยินเสียงละเจ้าของเจ้าของรถมดเยอะครับบอกเลยคันน่ะมดเยอะพอสมควรครับ แต่ก็ถ้าถามว่ามันจะขี่ดีไหมผมว่ามันมันขี่สนุกนะครับแต่มันก็ไม่ได้แรงมากครับเพราะว่าลูกประมาณนี้ ก็เนี่ยครับทรงทรงรถแม่บ้านเลยครับ <laughs> ครับถ้ายังไงก็รอติดตามชมคันนี้ครับเดี๋ยวผม อัพให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับ